เทรนด์ทองคำก็ชัดครับผมดูสิหนึ่งสองนะ ถ้าจับนะฮะ คุณก็ซื้อทองคำที่ สองร้อย กว่า คุณเกือบ สองพัน คือมันก็ทำได้ฮะ แต่ประเด็นคือมันชัดที่ time frame ไหน คือผมจะดูว่า time frame มันมันชัดพอไหมเนี่ยนะฮะ อย่างขึ้นครั้งใหญ่ ๆ อย่างนี้เนี่ย action zone มันไม่ควรที่จะหวั่นไหวมากนัก แต่อันเนี้ยมันจะเจอการขายหลอกหลายจุดเลยนะฮะแปลว่าอะไร แปลว่า noise ที่เกิดขึ้นในการขึ้นช่วงนี้เนี่ยนะฮะ มันรุนแรงพอที่จะ trigger action zone มันมี สอง อย่างคือปรับ action zone ให้ช้าลง optimize ใหม่นิดนึงนะให้มันกับสินค้ามากขึ้น แทนที่จะใช้ exponential moving average บางทีผมไป moving average ไปเลยก็ก็สามารถที่จะโปรแกรมใหม่ได้ หรือถ้าอยาก จะใช้ธรรมดาเนี่ยเราต้องเราต้องดู anatomy มันนิดหนึ่งว่าว่ามันชัดแบบนี้ ซึ่งถ้าชัดแบบนี้เนี่ยแปลว่าอะไรว่าคุณก็ซื้อทองคำแต่ตั้งแต่ สองพันสิบแปด ตอนนี้ก็ยังถืออยู่ยังไม่ขาย นะครับตั้งแต่พันสองเนี่ยขึ้นมาซึ่งซึ่งนี้ผมก็มี position trade อยู่นะก็ซื้อมายังไม่แต่ตรงนี้เนี่ยเราเห็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นไปได้ขึ้นอีกก่อนที่จะมี major correction เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองภาพรวมตรงนี้เนี่ยเหมือนกันจริงเลยอีกเครื่องหนึ่ง นะครับก็ก็ยังเป็นไปได้ แต่คำว่าระยะสั้นของบิตของทองคำเนี่ยนะฮะก็อาจจะใช้ช่วงเวลาสักประมาณ สำหรับ wave ห้านะถ้าจะขึ้นจากตรงนี้นะฮะอาจจะใช้เวลาประมาณนี้ ซึ่งก็ถึงประมาณ อ๋อก็ไม่นานเท่าไหร่นะก็ปี สองพันยี่สิบสี่นะอีก สองสาม ปีแค่นั้นเอง นะครับนี่คือระยะสั้นของทองคำเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเป็นของที่อยู่มานานนะเขาเทรดมานานแม้กระทั่งราคาถึงแม้ว่าจะเป็นราคาแบบสมัยใหม่ก็ตาม มันก็ เป็นสินค้าที่ move ในแบบเหมือนภูเขาน้ำแข็งค่อยๆ move นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเทรด time frame day ของทองคำสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเหมือนนะคุณพยายามจะเทรด time frame ห้านาทีใน Bitcoin นะมันจะโดนสับขาหลอกเละเทะเต็มไปหมดเลยฮะทำกำไรค่อนข้างยากนะครับ มันจะเลยมี สอง อย่างด้วยกันก็คือว่าเราสามารถที่จะเทรดแบบนี้หรือว่าเราจะแบบลงแบบ granular ไปเลย เราเทรดเล็ก ๆ อย่างนี้ไปเลย ก็ก็พอเป็นไปได้คือไปหาเทรนด์ใหม่เทรนด์ใหม่ที่มันเกิดขึ้นแบบว่าตัดขาดจาก major trend ไปเลยนะฮะปกติผมก็จะมองหาอย่างเงี้ยว่าช่วงไหนอย่าง สี่ ชั่วโมงเนี่ยเอ่ออาจจะให้ response ที่ดี แต่ช่วงนี้ก็จะเจอ sideway หลอกเยอะนะฮะแต่สำหรับทองคำปกติผมจะใช้ระบบที่ modify ให้ช้าลงนิดนึงแล้วเทรดใน time frame week นะครับอันนี้ส่วนตัวแต่ผมเชื่อว่าเทรดเดอร์หลายคนไม่ชอบเพราะส่วนใหญ่ก็ชอบชอบเทรดกัน สิบห้า นาทีใช่ไหมนะฮะก็ก็ไปดูกันเอาเองแล้วก็ว่าเทรดตรงนั้นเทรดยังไง แต่ว่าระบบอย่าง Action Zone เป็นระบบ trend following ระยะยาว นะครับแต่ by definition มันเป็นระบบ trend following ระยะยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปเทรดสั้นๆเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ work นะฮะถ้าจะเทรดสั้นๆ ใช้ระบบอื่นดีกว่า
ติดตามข่าวสาร TFEX เพิ่มเติมได้ที่ ClassicAusiris